ไมค์ตัวเนี้ยตะโกนดังๆก็ไม่แตกกระซิบเบาๆก็ชัดเจน
และมีการตัดเสียงรบกวนที่ แจ่มๆแบบนี้เลย
กับไมโครโฟนไร้สายตัวท็อปจาก Hollyland รุ่น Lark Max 2 หมดปัญหาเสียงแตกไปเลยด้วยการบันทึก Internal Recording ระบบ 32-bit float ซึ่งจะทำให้เวลาเราเผลอพูดเสียงดังเสียงจะไม่แตก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือ Hollyland Lark Max 2 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือ Hollyland Lark Max 2
ทดสอบพูดเสียงเบาๆก็จะดึงเสียงขึ้นมาให้ได้ยินชัดได้
กดปุ่มบันทึกเสียงที่ receiver หรือที่ตัวไมค์ก็ได้เพื่อบันทึกเสียง 32-bit float มีหน่วยความจำในตัวให้8 GB บันทึกได้ประมาณ 10 ชั่วโมง ทำให้เวลาถ่ายงานไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะแตกงานจะพังอุ่นใจได้เลย ของผมจะเป็นชุด Ultimate Combo หลักๆเนี่ยจะมีไมโครโฟน 2 ตัว ตัวรับสัญญาณแบบติดกับกล้องครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณแบบ USB ทั้งหมดเนี่ยจะใส่อยู่ในเคสชาร์จ และอุปกรณ์อื่นๆอีก ขนแมวกันลมก็มี รวมไปถึงหูฟังมอนิเตอร์แบบไร้สาย ที่เป็นหูฟังแบบ Open Ear สามารถฟังเสียงจากไมค์ได้แบบเรียลไทม์ถ้าเสียงไม่เข้าไมค์หรือมีเสียงอะไรแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยก็มอนิเตอร์ฟังจากหูฟังได้เลย ไมโครโฟนสามารถเลือกใช้งานได้ 3 รูปแบบ แบบแรกนะครับเราง้างตรงนี้กางตัวหนีบออกมาจะได้ลักษณะนี้ เพื่อนำไปใช้งานแบบหนีบกับคอเสื้อ แบบที่ 2 ติดแบบแม่เหล็ก แบบนี้เราจะเลือกตำแหน่งได้แบบอิสระ แบบที่ 3 ต่อกับไมค์ลาวาเลียซึ่งเขาก็แถมอะแดปเตอร์พร้อมไมค์มาให้อีกอย่างละ 2 ตัวด้วยนะครับ อันนี้เราก็เลือกรูปแบบตามการใช้งานได้เลยครับ ตัว receiver ต่อกับกล้องจอแบบ OLED คมชัด ใช้งานแบบสัมผัส หรือหมุนปุ่มด้านข้างปรับค่าต่างๆ ได้อย่างละเอียด อีกแบบจะเป็น USB-C receiver ต่อใช้กับโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถใช้แอป Lark Sound ปรับตั้งค่าได้เหมือนกัน มีระบบตัดเสียงรบกวน AI Noise Cancellation ปรับละเอียดได้ตั้งแต่ -5 เดซิเบลไปจนถึง -25 เดซิเบลเลย
ฟังเสียงตอนนี้ดูครับมีเสียงรบกวนจากน้ำพุข้างหลังอันนี้ยังไม่เปิดโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับเดี๋ยวจะกดตัดเสียงรบกวนครับ อ่ะเงียบกริบเลยไหมครับอ่ะและนี่คือ AI Noise Cancellation ของไมค์ตัวนี้
ส่งสัญญาณได้ไกล 340 เมตร แบบไม่มีสิ่งกีดขวาง อันเนี้ยไม่ถึงนะ แต่ก็ไกลพอสมควรแล้ว เสียงยังชัดเจนดี
แบตเตอรี่ไมโครโฟนอย่างเดียวจะอยู่ที่ 11 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดรวมเคสชาร์จด้วยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 36 ชั่วโมง เหลือๆครับ
ทั้งวิดีโอนี้เสียงทั้งหมดก็มาจากไมค์ Hollyland ตัวนี้ครับ
ถ้าจะหาไมค์ไร้สายตัวจบสักตัวหนึ่งที่ช่วยให้คอนเทนต์เราเนี่ยเสียงดี มีคุณภาพไม่ต้องกลัวเสียงแตก Hollyland Lark Max 2 Pro 11 11 นี้และตลอดทั้งเดือนส่วนลดคุ้มค่าทุกช่องทาง จัดได้เลย